ดีครับนะครับวันนี้อีกเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ผมจะพาเพื่อนๆเนาะไปเที่ยวนะครับวัตสันเบย์นะครับก็คือเป็น หาดนี่แหละนะครับซึ่งห่างจากตัวเมืองซิดนีย์เนี่ยนั่งเรือไปไม่น่าจะเกินหนึ่งชั่วโมงนะครับก็เรามาเริ่มกันที่ Circular Quay เนาะ Circular Quay ก็คือเป็นท่าเรือเฟอร์รี่นะครับที่ นะครับส่งผู้โดยสารนะครับจาก Circular Quay นะครับไปตามป้ายต่างๆเนาะแล้วเส้นทางที่เราจะไปเนี่ยมันก็จะผ่านเห็นไหมครับที่ขาวๆนะก็คือ เอ่อจุดที่สนใจนะครับที่นักท่องเที่ยวเนี่ยชอบให้ความสนใจแล้วมาถ่ายรูปกันนะครับนั่นก็คือ Opera House นะครับแล้วก็ที่เห็นเป็นสะพานนั่นนะครับ คือเขาเรียกว่าสะพาน Harbour Bridge นะครับ เป็นสะพานที่อยู่กับซิดนีย์มานานนะครับแล้วคนที่สร้างสะพานและ Opera House เนี่ยก็เสียชีวิตไปหลายรุ่นแล้วครับ ตอนนี้นะครับเรือก็เริ่มนะครับออกจากท่าแล้วนะครับ สำหรับวันนี้อากาศดีมากนะครับโควิดที่ ออสเตรเลียก็ ไม่มีมาหลายวันแล้วเนาะ ก็คือเพื่อนๆที่ จะไปเที่ยวนะครับช่วงนี้ก็คือขอให้ เดินทางกันให้สนุกนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือเราไม่ต้องมา ห่วงหรือกังวลเรื่องโควิดละนะครับ อากาศในวันนี้นะครับค่อนข้างโอเคนะครับซึ่งตอนนี้ออสเตรเลียก็เริ่มเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะครับอากาศตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ องศานะครับ บรรยากาศนะครับยามเย็นที่นี่นะครับ กับบรรยากาศของพระอาทิตย์กำลังจะตก ซึ่งเป็นบรรยากาศที่น่าดูมากครับผม เหมาะมากสำหรับการถ่ายรูปนะครับ ตรงนู้นนะครับที่เห็นนะก็จะเป็นฝั่ง North เนาะ North ซิดนีย์นะครับซึ่งถ้าเพื่อนที่มา ทางเอ่อที่จะไปทาง Circular Quay จะไปวัตสันเบย์ก็จะเห็นฝั่ง North แหละนะครับซึ่งตามข้างทางเนี่ยก็จะเห็นเป็นบ้านนะครับบ้านคนชาวออสเตรเลียเนาะ ที่ปลูกบ้านริมน้ำครับตอนนี้แสงพระอาทิตย์สวยมากครับเพื่อน เห็นไหมครับแสงสีส้มนะครับปะทะกับน้ำทะเลสวยมากนะครับยามเย็นที่นี่เนาะ โอ้ถ้าเกิดใครมีโอกาสก็ ยินดีนะครับยินดีต้อนรับนะครับสู่ออสเตรเลียซิดนีย์เนาะ อืม ตรงนี้นะครับก็จะเป็นริมทะเลบริเวณชายหาดของวัตสันเบย์นะครับ ตอนนี้ก็คือเรือก็มาเทียบท่าละ ผมก็ได้มีโอกาสเนาะได้เดินลงไปริมทะเลนะครับ ริมชายหาดนะครับ ซึ่งถือว่าชายหาดของออสเตรเลียเนี่ยมันมีความโชคดีอย่างหนึ่งคือเป็นชายหาดที่ชายหาดที่ค่อนข้างสะอาดเนาะ แล้วน้ำเนี่ยก็ก็จะสะอาดมากนะครับ คือบางทีเรามองออกไปเนี่ยเราสามารถที่จะเห็นปลาลอยแล้วว่ายเลยนะครับ ขณะนี้ก็หกโมงกว่าจะทุ่มแล้วนะครับ ก็จะเห็นชาวบ้านเนาะมาเดินเล่นนะครับ มาเดินเล่นกันพาลูกพาหลานเดินเที่ยวนะครับผม ที่นี่คือเราจะเห็นทุกอย่างแต่สิ่งที่เราไม่เห็นก็คือไม่ค่อยเห็นเรือประมงนะครับ เขาก็จะไม่อนุญาตให้คนออสเตรเลียเนาะทำประมงในเขตแถวนี้เนาะ ถ้าเกิดจะทำก็ต้องออกไปทำไกลๆ แล้วก็ต้องมีแบบว่าสอบไลเซนส์นะครับ ตรงนั้นจะเป็นสะพานนะครับ สะพานขึ้นเรือนะครับ ซึ่งเดี๋ยวตอนขากลับผมก็จะขึ้นเรือกลับตรงสะพานนี้นะครับ มาขึ้นเรือที่เดิมนี่นะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะเดินขึ้นไปดูข้างบนละว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งข้างบนเนี่ยมันก็จะมีผับนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณนะครับ อ่า อะไรล่ะ จุดชมวิวนะครับ จุดชมวิวเป็นจุดที่สูงที่สุดอีกจุดหนึ่งของวัตสันเบย์นะครับ ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่อันตรายนะครับ คือคนที่มาเที่ยวที่เนี่ย เขาเล่าให้ฟังว่าทุกปีเนี่ยนะ ก็จะมีคนที่แบบว่าผิดหวังนะคะ ผิดหวังจากเรื่องต่างๆเนาะ จากผิดหวังเรื่องความรัก หน้าที่การงานอะไรเนี้ย ก็จะมากระโดดนะครับ ฆ่าตัวตายที่นี่นะครับ อันนี้ดอกไม้ป่านะครับ ข้างทางนะครับ ซึ่งตอนที่ผมเดินเนี่ยผมก็จะได้กลิ่นดอกไม้ป่าเบาๆเนาะ อืม แล้วจะมีแบบว่าต้นกล้วยป่านะครับ เป็นพวกปาล์มป่าต่างๆ คือจะเดินลัดเลาะขึ้นไปข้างบนนะครับ ซึ่งวัตสันเบย์เนี่ย นอกจากว่ามันจะเป็นสถานที่ชมวิวแล้วนะ มันยังมีนูดบีชด้วยนะครับ <laughs> เพื่อนรู้จักนูดบีชใช่ไหมที่ แต่ว่าทุกคนที่จะเข้าไปในนูดบีชเนี่ยจะต้องแก้ผ้าเนาะ ซึ่ง ซึ่งถ้าใครชอบที่จะแก้ผ้าอาบแดดนะครับ ก็จะน่าสนใจอีก อีกบรรยากาศหนึ่งและอีกกิจกรรมหนึ่งที่น่าสนใจเนาะ แต่ผมคงขอบายนะครับ <laughs> อ่ะ ทางด้านนู้นพระอาทิตย์ที่เราเดินขึ้นมาเมื่อกี้ใช่ไหม คือถ้าเราขึ้นมาข้างบนเนี่ย เราก็จะมองเห็นว่าพระอาทิตย์เนี่ยตกลงไปละ ลับขอบฟ้าละนะครับ นี่นี่คือน้ำทะเลเนาะ ตรงที่ผมเห็นไหมครับ ตรงนั้นน่ะ ไกลๆนั่นน่ะ นั่นแหละ คือจุดที่เขา อ่า กระโดดลงไปนะครับ ฆ่าตัวตายนะครับ ซึ่งสำหรับคนที่อกหักหรือผิดหวังเนาะ ไม่แนะนำนะ ซึ่งมันเป็นจุดที่แบบว่า ยิ่ง ยิ่งเหงาเนาะ ยิ่งอ้างว้าง ยิ่งเหงาไปใหญ่เนาะจุดเนี้ย เป็นจุดที่แบบว่าทำให้ความเหงาเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นเห็นไหมตรงผาตรงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ซึ่งทุกปีนะจะมีคนมากระโดดนะครับ เขาก็เลยตอนเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะไม่มีอะไรมากั้นเนาะ ก็คือจะเดินได้ลงไปดูได้ แต่ตอนนี้ก็คือเขาก็กั้นละนะครับ ไม่ให้คนเข้าไปใกล้ๆนะครับ เพราะว่าถ้าคนบางคนนี่เสียใจมาเนี่ยคือสามารถตัดสินใจแบบเสี้ยววินาทีเนาะ ปิดตัวเองฆ่า ฆ่าตัวเองได้เลยนะครับ ขณะนี้นักท่องเที่ยวก็ยังเดินได้ปกติเนาะ เพื่อนๆจะเห็นว่านักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่นี่นะครับ เขาก็ไม่ต้องใส่แมสแล้วนะครับ ก็คือที่นี่ก็คือปล่อยอิสระเต็มที่แล้ว แล้วก็เขาก็มีการฉีดวัคซีนกันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับ ตรงนี้ก็อีก อีกด้านหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินแวะลงไปดูตอนที่ ที่เราถ่ายรูปทีแรกเนาะ ที่เห็นเป็น เป็นอ่าวใช่ไหม เดี๋ยวผมเดินลงไปดูข้างล่างนะครับ เอ๊ะ แต่ไม่แน่ใจ ก็ ก็คงไม่ให้เดินลงไปนะ แต่เมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกว่าตรงเนี้ยสามารถเดินลงไปได้นะครับ แต่นี้คือคงไม่ละนะครับ อันตรายพอสมควรนะครับ เนี่ยก็จะเห็นต่างชาติเนาะ ซึ่ง ซึ่งที่เห็นเนี่ย มันไม่ใช่ ไม่ใช่คนเฉพาะคนออสเตรเลียนะ ประเทศออสเตรเลียเป็นประเทศที่เปิดนะครับ เปิดต้อนรับทุกชาตินะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทย คนลาวนะครับ สิงคโปร์นะครับ พวกอิตาลี แขกขาวก็ย้ายนะครับ ย้ายกันมาอยู่ที่นี่นะครับ ด้วย ที่ว่าสวัสดิการและความมั่นคงของประเทศนี้ มันค่อนข้างโอเคไง คืออย่างน้อยความปลอดภัยเนี่ยก็เป็นอันดับที่ต้นๆนะ จากการที่เขาสำรวจนะครับ ประเทศรอบโลก ออสเตรเลียเนี่ยมีความปลอดภัยนะครับ สูงถึง เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเทียบกับทั่วโลกเนาะ อ่ะ ตรงนี้เขาจะเขียนว่า Sydney Harbour National Park ตรงนี้เองจะเป็นทางที่จะไป park นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆเดินข้าม park เนี่ยไปเนี่ย ที่ผมพูดตอนแรกเนี่ย ก็จะเห็น Nude Beach นะครับ เขาเรียกว่า Lady Beach Lady Beach สักอย่างเนาะ ซึ่งถ้าเพื่อนจะขึ้นไปแล้วก็ข้ามลงไปข้างล่างเนี่ย จะต้องแก้ผ้านะครับ ที่ ที่ผมพูดให้ฟังก็คือห้ามใส่อะไรเลยนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นกฎของ Nude Beach นะครับ ว่าทุกคนที่มานะครับ มาเที่ยวเนี่ย จะต้องแก้ผ้าครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับความสวยนะครับของ ซิดนีย์ออสเตรเลียนะครับผม ซึ่งถ้าเพื่อนๆชอบ เที่ยวแนวนี้นะครับ ไม่ต้องมาก็ได้นะครับไปดูออนไลน์เอาแล้วกันนะครับ ผมก็จะคอยอัปเดตนะครับสิ่งต่างๆนะครับ ที่เกิดขึ้นในออสเตรเลียและสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ให้เพื่อนๆเนี่ยได้ชมนะครับ ซึ่งเห็นว่าตอนนี้ผมก็คือก็เสียงแหบๆเนาะช่วงนี้ เหมือนจะไม่สบายนะครับเพราะอากาศก็คือ มันหนาวมากตอนนี้เพื่อนๆมันแบบบางวันเนี่ยติดลบนะครับหิมะก็เริ่มตกนะครับ ตอนนี้ผมก็จะเดินทางกลับละข้างล่างเนี่ยมันก็จะมีผับมีบาร์นะครับ คือตรงท่าเรือนะครับถ้าใคร ชอบเที่ยวผับเที่ยวบาร์ก็ก็โอเคเนาะก็สามารถที่จะ ลงมาเที่ยวตรงนี้ได้นะครับซึ่งเด็กๆเนี่ยก็จะเข้าได้นะครับซึ่ง ก็คือข้อดีของออสเตรเลียก็คือว่า ผับบาร์ร้านอาหารต่างๆเนี่ย เด็กที่อายุต่ำกว่าสิบขวบเนี่ยก็คือสามารถเข้าไปได้นะครับแต่ต้องมากับผู้ปกครองนะอ่าถ้ามาคนเดียวเขาก็คงไม่ให้เข้าเนาะ ซึ่งมันเป็นข้อดีนะครับสำหรับที่นี่เนาะเขาก็ค่อนข้างเปิดกว้างแหละสำหรับให้ เด็กผู้ใหญ่พ่อแม่ผู้ปกครองมาเที่ยวมากิน อาหารมาชม บรรยากาศต่างๆด้วยกันนะครับผม จะเห็นว่าพระอาทิตย์ที่นี่แสงสวยมากครับโอเค ตอนนี้ผมก็เดินทางกลับแล้วครับผม ก็คงคิดว่า คลิปนี้คงจะเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ นี่คือท่าเรือนะครับที่ที่เรากลับนะครับ ถ้าใครเที่ยวชอบเที่ยวอารมณ์นี้ชอบที่ผมเอามาให้ดูก็ช่วยนะครับ กดไลค์กด Subscribe ให้ผมนิดนึงนะครับจะได้ พาไปเที่ยวสถานที่ต่างๆออสเตรเลียนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงสวัสดีเอาไว้เพียงเท่านี้บ๊ายบายสวัสดีครับ